มาจ้า วันนี้เมนูคือต้มปลาตะเพียนไข่ไข่จ้า เครื่องปรุงก็มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม แล้วก็มีใบผักติ้วจ้า ผักแต้วผักติ้วนั่นแหละ น้ำปลา ผงชูรส เกลือ ตั้งน้ำให้เดือดเลยจ้า ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียมพร้อมด้วยพริกแดงสดของเราเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า ตอนนี้น้ำเดือดๆ ก็ใส่ลงไปเลย มันจะได้เดือดๆ เดือดแล้วจะได้หอมเนาะ เครื่องเทศเราจะได้หอม ใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อน 1 ช้อนชานะจ๊ะ ใส่ไปเลย เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็ปิดให้มันเดือด พอแต่เครื่องเทศหอมนี่ แล้วก็ใส่ปลาตะเพียนของเราไปเลยจ้า ปลาตะเพียนไข่ๆ เนาะ ใส่ลงไป เป็นชิ้นๆ ชิ้นๆ น่ะ มีไข่ ไข่แบบไข่ใหญ่ๆ ด้วยนะนี่ น่ากินด้วยนะ ปลาตะเพียนนี่ก็ซื้อเข้ามาเนาะ สดๆ ใส่ขมิ้นไปเลยจ้า เพราะขมิ้นนี่ทำให้ปลาเราสีสันน่ากินมาก ดับคาวได้ด้วย ขมิ้นแล้วก็ทุบๆ ใส่ลงไป ไม่ต้องคนนะ เพราะมันจะคาว ใส่เกลือไป แล้วก็ใส่ชูรสไปประมาณจักครึ่งช้อนชา ผงชูรส ใส่น้ำปลาไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาใส่ไปเลยจ้า นี่ก็เดือดแล้วเนาะ เดือดปิ่มๆ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง โอ้ ดูอะ ตอนนี้ก็ใส่ผักแต้วหรือผักติ้วของเรา ใครมีใบมะขามอ่อนก็ใส่ ใครมีผักแต้วผักติ้วก็ใส่ได้จ้า กินได้ จะทำให้รสชาติของปลาเปรี้ยวๆ เนาะ ไข่น่ากินมากเลย ปลาตะเพียนไข่ๆ สุกแล้วจ้า นี่ปิดไว้มีไว้ก็เรียบร้อยเลยจ้า ต้มปลาตะเพียนไข่ๆ พร้อมเสิร์ฟ